สวัสดีครับ อยู่ผมโบสเดวิลเดนนะครับผมวันนี้ก็มีวิธีการดูแผ่นนะครับ แผ่นแท้แผ่นก๊อปหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมาแยกดูว่าอันไหนแท้ไหนแท้ไหนก๊อปในกรณีบางคนที่อาจะไปซื้อแผ่นนะครับ แบบว่าเป็นแผ่นมือสองสะสมเก็บไว้แล้วมันหามือหนึ่งไม่ได้เงี้ยผมก็จะมาแนะนำอธิบายให้ดูกันว่าระหว่างแผ่นแท้แผ่นก๊อปหน้าตามันเป็นแบบไหนนะครับผมเอาเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่แผ่นก๊อปทั่วไปที่เราแบบ คุ้นหน้าคุ้นตากันแถวแถวอ่าพวกร้านตลาดที่ขายนะครับ หรือซื้อนี่คือเป็นแผ่นก๊อปนะครับคือจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ผมก็ซื้อมามันไม่ใช่แผ่นแท้แหละ แล้วก็ไปทำการ write กันนะครับ ผมก็จะเป็นเนื้อเนื้อแผ่นแบบนี้ที่เราจะเห็นสัดส่วนใหญ่ อันนี้ที่เป็นแบบ
มาเป็นเรนโบว์เลย
หืม
มาเป็นเรนโบว์เลย
อ๋อ rainbow เลยไหมมันจะเป็นงี้แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ครับผมที่ว่าเอาไปสกรีนหน้าปกกัน แล้วก็ตัวข้างหลังเนื้อแผ่นก็จะเป็นแบบนี้ ความคงทนของมันมันก็ไม่ได้อยู่นานนะครับ ผมก็อยู่ได้ในระดับหนึ่ง อันนี้ผมก็ มีเหมือนกันเมื่อก่อนก็เคยซื้อแผ่นก๊อปเหมือนกันแล้วก็มาสะสมซื้อแผ่นแท้เรื่อยๆแผ่นก๊อปหน้าบางอันก็เรียบเนียนนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเรียบเนียนนะ แต่ว่ามองดูก็รู้เลยว่ามันไม่ใช่ของแท้ master นะครับผมแล้วก็เนื้อแผ่นจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะให้ดูอีกแบบนึง นะครับ แล้วก็มันก็จะขยับ up size ขึ้นมามันจะเป็นแผ่นพวกเนี้ย ทั่วๆไปครับผมอยู่ที่ว่าทางร้านค้าที่เราซื้อส่วนใหญ่พวกเนี้ยจะซื้อมาไว้สำหรับอ่า save งานส่งอาจารย์เรียนซะมากกว่าเป็นเพจอ่าเป็นแผ่นเนี้ยหรือบางคนก็ write ไว้ดูเองไม่ไม่ได้เอาไปขายใครอันนั้นก็ไม่ไม่เป็นอะไรนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาอีกแบบหนึ่งมาให้ดูนะครับผมอย่างเช่นแบบนี้ครับผมแผ่นก๊อปแบบนี้อ่าหน้าปกนี้ที่เห็นอยู่นี้เป็นกระดาษนะเอากระดาษสติกเกอร์มาแปะนะครับผม แล้วก็เนื้อเรื่องข้างเนื้อข้างหลังก็เป็นแผ่นม่วงๆเหมือนพวกนี้แหละมันจะเป็นคุณภาพแบบนี้ ถ้าเกิดแกะตรงนี้ออกมามันก็ออกได้เห็นไหมผมสะกิดให้ดูเลย ไม่เป็นไรไม่ไม่ได้เสียดายอะไรอืมเห็นไหม อ่าเนี่ยนะมันเป็นกระดาษเห็นไหมกระดาษเข้าไปมันจะเป็นแบบสกรีนเป็นการติดหน้าแผ่นไปเลยนะครับผม
โอ้โห
แล้วอันนี้ผมจะมาบอกวิธีการดูแผ่นนะครับว่าแผ่นแท้แผ่นก๊อปมันดูยังไงอย่างเช่น อันนี้แผ่นนี้ อ่าอันนี้ก็เป็นแผ่นแท้นะครับผมเป็นการ์ตูนป๊อปอายนี่เนื้อละเนื้อข้างหลังจะเป็นแบบนี้ อ่าสำหรับแผ่นแท้นะอ่า
กระจกดีๆดิ
อ่าเราหยิบขึ้นมาดู อันนี้จะเป็นแผ่นแท้แบบแรกอ่ะอันนี้จะเป็นแผ่นแท้ อันนี้เป็นแผ่นก๊อปและเนื้อแผ่นมันก็จะไม่เหมือนกันอ่าอันนี้คือวิธีดูช่างดูนะครับว่าเนื้อแผ่นนี้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเกิดไปเจอแผ่นแบบนี้ล่ะ แล้วเข้าใจว่าเป็นแผ่นแท้อ้าว มีเหรอ มันมีนะครับผมที่ว่าทำออกมาก๊อปเหมือนมากเหมือนของแท้ อันนี้ครับถ้าดูดีๆนะครับ อ่ามันจะมีตัว โค้ดของมันอยู่มันจะมี ดี ไอ พี ไม่รู้คุณจะเห็นไหมผมจะพยายามให้ดู นะครับผมอ่า
ไม่เห็นอะไรเลย
เออมันอาจจะไม่เห็นอันนี้มันไม่ชัดมันจะมีตัวที่เขียน บนเนื้อแผ่นเนี่ยเล็กๆว่า ดี วี ดี ห้า Popeye มีตัวโค้ดเล็กๆ แล้วก็มีตัวเขียน ดี ไอ พี อะไรพวกนี้อยู่ มันอาจจะไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมหยิบตัวที่มันชัด อันนี้ก็เป็นแผ่นแท้นะ แต่ก็เก็บไว้ในซอง แล้วก็ถ้าผลเป็นใหญ่เป็นแผ่นก๊อปเนี้ย มันก็จะไม่มีอะไร นะครับ ต่อให้มันมีเขียนอย่างนี้ก็เหอะเนี่ย ตัวหนังสือเขียนไม่รู้จะเห็นไหม มันก็ไม่ใช่ของแท้นะ แค่เนื้อแผ่นเราก็รู้แล้ว แต่มันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งที่ทำออกมาเหมือนมาก เหมือนของแท้ทุกประการนะผม ผมจะขอยกตัวอย่างสองแผ่นนี้นะฮะ อ่า สองแผ่นนี้ คุณเห็นความแตกต่างอะไรตรงไหนไหมฮะ หน้าปก เห็นไหม
ขอบเหรอ
มัน มันแทบเหมือนกันเลย ส่วนใหญ่บางทีแผ่นแท้บางอันก็จะเป็นแบบนี้ หรือแผ่นแท้ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ผมหยิบเป็นตัวแบบเสียงภาคไทยกับตัวที่มันเลือกภาษาได้ แล้วอันนี้หันหลังมา <laughs> โอ้พระเจ้า
คล้ายกันเลย
หน้าหลังแทบไม่ต่างกันเลย แล้วจะรู้ได้ไงว่าไหนคือแผ่นแท้แผ่นก๊อปใช่ไหม มันมีวิธีดูอยู่ครับ อันนี้ผมจะให้ดูแผ่นแท้ก่อน อ่า อันนี้จะเห็นนะครับว่ามันจะมีตัวสี่เหลี่ยมๆโค้ดๆเนี่ยเป็นตัวโค้ดของเขาเนี่ยเห็นไหม
อ๋อพอเห็นอยู่
ที่ที่แผ่นอ่ะมันจะใสๆ มันจะมีอย่างเงี้ยเต็มวงนะครับผม เน้นย้ำว่าต้องเต็มวงนะ หรือบางเจ้าบางบางแบรนด์บริษัท มันก็ไม่เต็มวงนะ แล้วมันก็จะมีตัวรหัสโค้ด มันจะมีหนึ่ง สอง สาม มีชื่อรหัสของแผ่น นี่คือรูปแบบหน้าตาของแผ่นแท้ ถ้าเกิดไปซื้อให้ดูโค้ดตรงนี้นะครับ ไอ้ตัวเนี้ย
อืม
วงวงวงกลมๆเนี่ย นี่คือวิธีดูว่ามันคือแผ่นแท้นะฮะ แล้วก็ส่วนของแผ่นก๊อปเหมือนกัน ใสเหมือนกัน แต่ว่าเห็นไหมฮะ
ก็มีเรนโบว์อยู่อะ
หืม
เรนโบว์เห็นให้ทุกแผ่นเลย
อ๋อ ไอ้แสงสีรุ้งเนี่ยเหรอ ฉันหมายถึงไอ้ตัวขอบเนี่ย ไอ้ขอบขอบตัวเนี้ย มันจะไม่มีสลักไว้เหมือนแบบ
ไม่มี
ของนั้น อ่า นี่จะเป็นหนึ่งในวิธีการดูแผ่น สมมุตินะ เราไปซื้อตามร้าน ร้าน ร้านตลาดทั่วไปแล้วเขาเกิดไปวางขายแบบนี้ หน้าปก บางอันมันอาจจะทำดูดีกว่านี้ สวยเหมือนของแท้เลย เหมือน อ่า เนี่ย ปกมันอาจจะทำออกมาสวยเหมือนแบบนี้เลยก็ได้นะครับผม แล้วก็ด้านหลังก็ที่ทำมานี่ก็แทบไม่ได้ต่างกันเลยนะ อันนี้เห็นไหม อ่า อันนี้คือเผื่อเขาบอกเนี่ยแผ่นแท้ เอามาขายเป็นแผ่นมือสอง แล้วเราก็ไม่รู้ไง สมมุติคนที่ไม่รู้นะ อันนี้คือแผ่นพอหน้าปกมาเนี่ย แทบไม่ ไม่ได้ต่างกันเลยฮะ อุ๊ย อุ๊ย เห็นไหม หน้าปกแทบไม่ต่างกันเลยฮะ แต่พวกแผ่นมือสองเราสามารถขอดูเนื้อ เนื้อปกได้แผ่นได้ แล้วก็ส่องดูข้างหลังนะครับ มันจะไม่มีเป็นแบบเมื่อกี้ แต่ผมก็ยังมีอีกหนึ่งตัวอย่างให้ดูนะ ที่มันเหมือนกันมาก เหมือนกันแบบว่า เฮ้ย แยกไม่ออกเลยว่าแผ่นแท้จริงเหรอ หรือว่าอันนี้เป็นแผ่นก๊อป ในกรณีนี้เคสนี้น่าสนใจนะ เดี๋ยวผมก็เลยจะหยิบอีกหนึ่งกรณีขึ้นมาให้ดูนะฮะ แผ่นแท้มีวิธีการดูอยู่สองแบบนะครับผม มันจะมีที่เป็นโค้ดแบบนั้นนะที่ผมให้ดูง่ายๆ ที่ว่ามันมีตัวโค้ดของมันรอบวงแผ่นกับตัวที่มันเขียนนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขอหยิบ อ่า เอาพวกนี้ขึ้นมาให้ดูนะครับผม แผ่นแผ่นแท้ที่ผมมีนะ ส่วนนี้แผ่นก๊อปเอาลบไปก่อน เอาแอบไปตรงนี้ เก็บไว้ อ่า อย่างเช่นเรื่องกัปตันอเมริกาครับผม อันนี้ต้องบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีมาก อ่ะ อ่า ท่านผู้ชมดู เห็นข้างหลังไหมฮะ เห็นตัวโค้ดไหม เห็นไหม ข้างล่างเห็นไหมมันมีเหมือนของแท้เลย
มีมีนิดนึงเห็นอยู่
ใช่มันมีนิดนึงแต่มันไม่เต็มวงถ้าของแท้มันจะต้องมีเต็มวงหรือบางอันก็ปาไปครึ่งแล้วจะมีโค้ดรหัส เขียนอยู่อันเนี้ยทำออกมาได้ใกล้เคียงเหมือนของแท้มากแต่มันจะไม่มีใช่ใช่แต่ว่ามันจะไม่มีโค้ด
ประมาณแถวๆเนี้ย
R D I หรือ P อะไรพวกนั้นนะมันจะไม่มีโค้ดสลักที่มันเป็นตัวเลขอยู่ มันจะออกไปแนวเหมือนแบบนี้ครับผม อ่ะ เดี๋ยวขอยกตัวอย่าง อย่างเช่นตัวนี้อ่ะ นี่ก็คือแผ่นแท้นะครับอีกอันหนึ่งที่ไม่ได้มีตัวโค้ดเฮ้ยมันเหมือนแผ่นก๊อปเมื่อกี้เลยใช่ครับผมมันเหมือนกันมากเหมือนกับตัวเนี้ย ผมจะหยิบออกมาให้ดู เห็นไหม
โอ้กอด
อ่า ก๊อปกับแท้ดูแทบไม่ออกเลยไหมนี่นี่คือของว่าบอกเลยว่ามันทำออกมาดีมากดีจนแบบหูยเนียนมากเลย แทบไม่ดูอะไรเลยเนี่ยครับเนื้อข้างหลังแผ่นใสเหมือนกันนี่มีโค้ดหลายคนอาจจะสงสัยเอ้ยพี่ทำไมตัวนี้มันมีโค้ดเหลี่ยมๆตัวเหลี่ยมๆขึ้นตัวนี้ไม่มีมันอยู่ที่ทางบริษัททำตัวนี้ไม่ได้ทำเป็นแบบโค้ดนั้นแต่เป็นรหัสเห็นไหมฮะมันจะมีรหัสรอบวงแผ่น ดูดีๆมันจะมีรหัสบอกเนี่ยสังเกตไอ้ตัวรหัสที่เราไม่เข้าใจ
<laughs> มันมีตัวอะไรเขียนอยู่อะ
ใช่ใช่ในกล้องเห็นไหม
ใสเกิน
อ๋อใส่เกินนะมันจะมีรหัสโค้ดอยู่อย่างนี้ดูลองดูสิ
เนี่ย
อ่ะฮะ
เอาละเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่าเห็นนะเออนั่นแหละนะครับเนี่ยนะที่ให้ดูถ้ามันไม่มีตัว คิว โค้ดอะไรตรงนั้นนะมันจะเป็นตัวแบบนี้แทนวิธีดูแผ่นแท้อีก อีกวิธีหนึ่งนะแค่หน้าปกเนี่ยมันอาจจะคล้ายกันเนื้อแผ่นมันอาจจะใสเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีตัวรหัสโค้ดมันจะมีตัว อ่า ดี ไอ พี มันจะส่วนใหญ่มันจะมีเขียนคำว่า ดี ไอ พี มันจะเป็นรหัสโค้ดของแผ่นแท้ของเขาเป็นตัวแผ่นแผ่นนั้นนะฮะแล้วก็ส่วนอีกอันนึงก็ในแผ่น Lambo เนี่ยฮะ มันก็จะเป็นโค้ดแบบนี้ทั่วไปที่เราจะสังเกตได้ให้ดูขอบวงแผ่นเนี่ยคือวิธีการดูแผ่นแท้กับแผ่นก๊อปนะครับแผ่นแท้มันจะต้องเป็นแบบนี้ อ่า สองแบบให้ดูสองแบบส่วนใหญ่ที่เขาจะทำมาจะทำมาสองแบบแบบนี้นะฮะให้เราดู ชัดๆเลยครับสองอันนี้คือแผ่นแท้ทั้งคู่ครับ เห็นไหม
นะ
ซ้ายกับขวาเห็นไหมตัวนี้จะเป็นตัวหนังสือ
เห็นอยู่ เห็นลางๆ
เอ่อลางๆพยายามให้ดูแล้วก็อันนี้เดี๋ยวพี่จะทำเป็นรูปภาพแปะไว้ตอนจบท้ายคลิปอีกทีหนึ่ง อ่าเห็นไหมครับมันจะอยู่ประมาณนี้ครับผมแผ่นแท้หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ อ่าหน้าพาเนื้อแผ่นมันจะเป็นแบบนี้ก็คือวิธีการดูสำหรับใครที่ ไปหาซื้อแผ่นอยากจะเก็บสะสมแล้วเจอแผ่นมือสองเรื่องที่คุณอยากได้แล้วเขาบอกคุณว่าเป็นแผ่นแท้คุณสามารถขอเขาดูแล้วก็ดูเนื้อแผ่นได้ตามที่ผมสอนไปเมื่อกี้เลยบอกให้ดูว่าเออมันดูยังไงแผ่นแท้แผ่นก๊อป เป็นแบบไหนนะครับผมแบบนี้ก็ใช่แผ่นแท้นี่เป็นโค้ดรหัสเนี่ย ตัวหนังสือเยอะๆเนี่ยอาจจะไม่มีโค้ดเนี่ยแบบนี้ก็ใช่ อ่าแต่ถ้าเกิดไหนที่มันมีโค้ดเป็นวงๆเต็มวงเลยก็นั่นจะเป็นการสังเกตที่ดีแล้วเราจะได้เข้าใจมันมากขึ้น ดูง่ายขึ้น เนี่ยครับ ต้องมีตัว ดี ไอ พี ตรงเนี้ยมันจะเป็นรหัสโค้ดของแผ่น อ่า ส่วนใหญ่นะครับ มันจะขึ้นเป็นตัว ดี ไอ พี แล้วก็เป็น ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าเก้า อะไรก็ได้ เป็นโค้ดของเขานะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการดูแผ่นแท้กับแผ่นก๊อปนะครับผม ต้องบอกเลยว่าหน้าตานี่เหมือนกันแทบ <laughs> แยกไม่ออกเลยนะครับ สำหรับใครที่
ล่วงไปหนึ่งที
ดูไม่เป็นเนี่ย ไอ้เรียบร้อยเลย อันนี้เป็นแผ่นก๊อปไม่เป็นไร ตรงเนี้ยแผ่นก๊อป ตรงนี้ก็แผ่นแท้ที่ที่มี เดี๋ยวเก็บลัมโบ้ลงไปก่อน โอเคครับผม เอาล่ะใครคนที่ สงสัยอะไรตรงไหนอยากจะถามหรือจะพูดคุยอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม วิธีการดูแผ่นแท้ ดี วี ดี นะครับ อันนี้จะ วี ซี ดี ก็ดูเหมือนกันนะครับของเก่า แล้วก็ส่วนของ Blu-ray ก็เช่นกันครับ ดูเหมือนกันหมดเลย ไม่จะเป็นเป็น วี ซี ดี ดี วี ดี Blu-ray หรือ โฟร์ เค นะ เหมือนกันเด๊ะๆวิธีการดู ดูจากหน้าปกแผ่นอย่างเดียวไม่ไม่ไม่ถูกไม่รู้ใช่ไหมเราก็ต้องดูเนื้อแผ่นด้วย หน้าปกบางอันน่ะ ของก๊อปอ่ะก็ทำสวยกว่าของแท้นะ โอเคครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่อง Devil Undead นะครับส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ Dead You Bye สวัสดีครับ